สวัสดีครับ ผมโค้ชเดี่ยวนะครับผม พาชมหน้างาน Enjoy Home เฟส 3 Enjoy Home Plus เฟส 3 บ้านนากลาง ตำบลนากลาง อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา พิกัด ซอยฉางเกษตร บ้านนากลาง เลี้ยวซ้ายตรงมา 100 เมตร โครงการอยู่ด้านซ้ายมือ นะครับ มีเพียงแค่ 2 หลังเท่านั้น มือใหม่เริ่มต้น ต้องหาที่แบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทำเล จำนวนแปลง นะครับ กลุ่มลูกค้า สังคมสิ่งแวดล้อม ขนาดพื้นที่ใช้สอย ถ้าได้แบบนี้ ขายง่าย ขายคล่อง ขายเร็ว สร้างแบบ ชิลๆสร้างแบบมีความสุข เพราะว่าเรารู้อยู่แก่ใจรู้แบบหมดใจแล้วว่ายังไงก็ขายง่าย ที่แบบไหนครับผม ที่แบบ เฟส 3 Enjoy Home Plus บ้านนากลาง ตำบลนากลาง อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาของเรานี่ไง เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันมีความพิเศษ มีจุดไหนที่มือใหม่เริ่มต้นจะต้องหาที่แบบนี้ แล้วเราจะขายดีขายง่ายมากๆนี่ วันนี้เราเริ่มฉาบหลังที่ 1 แล้วนะครับผม Enjoy Home Plus เฟส 3 นากลางสูงเนิน เป็น ตัวอย่างแล้วกัน เป็นตัวอย่าง ของการสร้างบ้านขายที่อยากให้ท่านเจ้าของโครงการมือใหม่ทุกๆคน นำไป ต่อยอดนำไป เรียนแบบนำไปพัฒนาให้มันดีขึ้น หลายๆอย่าง ถนนด้านหน้า โครงการ คอนกรีตถ้ารวมขอบเขตทางแล้วก็ประมาณ 8 เมตรได้นะ ไม่ใช่ 6 เมตรนะครับ จากจุดนี้ถึงปากทางเพียงแค่ 100 เมตร แล้วก็ห่างจากเซเว่นเพียงแค่ 300 เมตร มีเซเว่น CJ ตลาดสดตลาดนัด แล้วซอยนี้รถไม่เยอะจนเกินไป จำง่ายซอยฉางเกษตร บ้านนากลางเลยนะครับ รั้วกำแพงเขียวๆด้านหลังผม จะเป็น ฉางเกษตรที่เขารวมกลุ่มเกษตรกรของคนในพื้นที่ เขาจะรู้กันในพื้นที่รวมถึงกลุ่มลูกค้าของเราที่พัก อยู่อาศัยในพื้นที่อยู่ตามอพาร์ตเมนต์ทำงานที่นิคมนวนครเขาก็รู้กันว่าฉางเกษตรรู้อยู่แล้วเลี้ยวซ้ายตรงมา 100 เมตร บ้านเรามีเพียงแค่ 2 หลังอยู่ด้านซ้ายมือ นี่ครับ ด้านหน้า เดี๋ยวให้ทีมงานมาตัดหญ้าสวยๆสักหน่อยตรงนี้นะ หน้างานเราหลังที่สองอันนู้นเป็นหลังที่หนึ่งนะครับผม หลังที่สองนี่ มี ลูกค้าจับจองแล้วนะ แล้วก็หลังที่หนึ่ง เริ่มฉาบ วันนี้ฉาบภายในก่อน หลังหนึ่งเราก็จะฉาบไม่เกินเต็มที่นะครับไม่เกิน4วัน ทีมงานช่างของเราประมาณ 7-8 คนฉาบแล้วก็จะมีทีมงานตามปูน หลังจาก งานฉาบภายในเสร็จ ฉาบภายนอกเสร็จทีมงาน ไฟ แล้วก็ฝ้าต่อไป นะ โดยรวม Enjoy Home Plus Phase 3 บ้านนากลางตำบลนากลางอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา ลืมถามเสียงดังฟังชัดไหมครับผมลืมถามไปเลย เดี๋ยวกันนะ เสียงดังฟังชัดเยอะ ทักทายทุกคนนะครับ เสียงดังฟังชัดใช่ไหมครับผม งาน รั้วกำแพงรอบ บ้าน มือใหม่ทุนน้อยเริ่มต้นสร้างบ้านขาย ต้องหาที่แบบนี้คือแบบไหน แบบเฟส 3 Enjoy Home Plus บ้านนากลางตำบลนากลางอำเภอสูงเนินของเรา อันดับแรกนะครับที่แปลงนี้ อยู่ติดกับถนนสาธารณะ น้ำไฟ สะดวก แล้วถนนสาธารณะด้านหน้าที่ติดกับ ที่ กว้างขอบเขตทางนะประมาณ8เมตร เกิน6เมตรขอบเขตทาง สะดวกสบาย ฝั่งตรงข้ามเป็นที่โล่งๆบรรยากาศดีแบบนี้ หันหน้าด้านทิศตะวันออก เฉียงใต้นิดๆประมาณนั้นนะ อันดับแรกนะที่แบบนี้ที่เราสมควรจะต้องหาคือ ที่มันมีทางสาธารณะพร้อมเรียบร้อยแล้ว มีสาธารณูปโภคพร้อมแล้ว มันจะพัฒนาง่ายมากๆอันดับต่อไป จำนวนแปลงไม่เยอะ เฟส 3 Enjoy Home Plus ของเราแบ่งได้2แปลงย่อย แบ่งได้2แปลงย่อยสร้างบ้านได้2หลังเฉลี่ยแปลงหนึ่ง50ตารางวา สร้างแบบเบาๆชิลๆสบายๆกลุ่มลูกค้าของเรามีชัดเจนอยู่แล้วและลูกค้าเพียงแค่2คน2ครอบครัวแค่นั้นเอง นะฮะ เนี่ยจำนวนแปลงไม่เยอะสำหรับมือใหม่นะครับเราไม่ต้องไปโฟกัสว่าจะต้องหาที่เป็นไร่ไร่ครึ่ง2ไร่ถึงแม้จะเป็นการเริ่มต้นแบบยังไม่จัดสรรแต่พอแบ่งมาแล้วก็ยังเป็นจำนวนแปลงที่เยอะพอสมควรอยู่ ต้นทุนที่ดินก็อาจจะสูงเช่นกัน ไม่จำเป็นเสมอไปนะ1แปลงย่อย1แปลงย่อยแบ่งมาได้1แปลงเล็กแบ่งมาได้2แปลงย่อยแล้วกัน เดิมที่เขาเป็นแปลงใหญ่อยู่นะด้านหลัง แต่ทำเลมันยังไม่ได้ข้างใน นะครับจะต้องมีการถมการปรับอีกพอสมควรผมก็เลยมาขอเจรจา ขอด้านหน้าได้ไหมพี่ขอแบ่งด้านหน้าหน่อยระยะเวลา ล่วงเลยไป1ปีนะครับ ระยะเวลาล่วงเลยไป1ปีถึงได้2แปลงย่อยนี้มาไม่เป็นไรแล้วก็พัฒนาเฟส1เฟส2ที่ขามทะเลสอเฟส9เฟส10แล้วของเราไปพอถึงวันหนึ่งมันใช่มันก็ใช่ ไม่จำเป็นต้องหาที่ จำนวนแปลงที่แบ่งมาแล้วจำนวนแปลงย่อยเยอะจนเกินไปแบ่งมาแล้วได้2ล็อก3ล็อกสร้างบ้านได้2-3หลัง สะดวกรวดเร็ว มือใหม่เริ่มต้นหาที่ให้ได้แบบ เฟส3 Enjoy Home Plus ของเรานะครับ แบ่งปันแนะนำไป2ข้อแล้วนะ ถนน สาธารณะด้านหน้าโครงการ กว้างขวางสะดวกสบาย บรรยากาศ ยามเย็น สบายนะครับเนี่ย ถ้าสังเกตดูตั้งแต่ผมเริ่มไลฟ์มา รถซอยนี้ ผ่านมานิดหน่อยแต่ไม่ได้เยอะไม่ได้วุ่นวายดูไม่ได้อันตรายอะไรสังเกตดูไหมครับทั้งที่ทำเลดีมากๆนะ จากปากทางเพียงแค่100เมตร ก็เป็น ฉางเกษตรบ้านนากลางแล้วก็ห่างไปอีกเพียงแค่300เมตรก็เป็นเซเว่น CJ ตลาดสดตลาดนัดแล้วสะดวกสบาย ก็มีรถมอเตอร์ไซค์ในชุมชนผ่านสัญจรนิดหน่อย แค่นั้นเอง ที่จอดรถเรากันไว้แบบ อลังการเลยเพราะเนื่องจากที่2แปลงนี้พอแบ่งมาแล้วมันได้หน้ากว้าง ได้หน้ากว้าง นะครับได้หน้ากว้างจึงทำให้จุดจอดรถเนี่ยขยายได้อย่างเต็มที่เลย สองคันนี่แบบโอ้โหหลวมๆชิวๆเลยครับผม นี่แหละครับคือสิ่งที่มือใหม่เริ่มต้นจะต้องหาที่ลักษณะนี้ให้เจอให้ได้ มันเหมาะกับการเริ่มต้นมากๆได้สองแปลงถนนน้ำไฟพร้อมอยู่แล้ว สองแปลงสองหลังเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะเนี่ยนะฮะ สวัสดีทุกคนนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือกลุ่มลูกค้าชัดเจน ในการที่เราดูทำเลสำรวจตลาด ถึงแม้ว่าที่จะดีทำเลดีสาธารณูปโภคพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างต้นทุนราคาที่ได้ กลุ่มลูกค้าต้องได้ต้องชัดเจน ไม่ใช่ว่าบ้านสวยมากๆทำเลดีน่าอยู่ร่มรื่นแต่กลุ่มลูกค้า ไม่มีหรือไม่ตรงกลุ่มลูกค้าหรือต้องรอเวลาพอสมควร ความเร็วไม่เกิด Enjoy Home ของเราทุกๆเฟสที่เราพัฒนา เราโฟกัสที่ความเร็วอยู่แล้วที่ผมให้ทุกๆคนเน้นแล้วก็ขีดเส้นใต้ไว้เลยคือโฟกัสที่ความเร็ว แต่ถ้าเรา เริ่มต้นเราจะต้องหา จุด ที่ความเร็วจะเกิดขึ้นให้เร็วเป็นพิเศษให้ได้ ใช่ไหมครับแต่สำหรับคนที่เขาเริ่มต้นไปแล้วในระยะหนึ่งในระดับหนึ่งเขาอาจจะ พอที่จะรอได้พอที่จะมีสภาพคล่องอย่างอื่นช่องทางอย่างอื่นของเขาแต่ในการเริ่มต้นของมือใหม่ของเรา มันจะต้องมีความเร็วพิเศษ เหมือนอย่างตัวอย่างที่ผมพามาชมวันนี้ กลุ่มลูกค้าพอสมควร ความเร็วพิเศษเกิดขึ้นเน่พอมีลูกค้าชัดเจน การพัฒนาของเรา ก็ราบรื่น หัวใจสำคัญของ มือใหม่เริ่มต้นสร้างบ้านขายคือการขายบ้านนั่นเอง ถ้าวันนี้เราขายบ้านได้เร็วลูกค้า มีติดต่อสอบถามมานะครับเราก็พัฒนาไปบริหารเงินทุนของเราไป ก็เรียกอะไรเรียนรู้กับช่างกับผู้รับเหมาไปมีประเด็นกันบ้างนิดหน่อยเป็นเรื่องปกตินะครับกับทีมงานช่างผู้รับเหมาแต่เราจะมีความสุข เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ขายได้ยังไงก็ขายเร็ว แต่ถ้าหน้างานก็หลายเรื่องด้วยช่างผู้รับเหมาก็หลายประเด็นมีโอ้เรื่องให้คิดหลายอย่างและยังมีประเด็นเกี่ยวกับการขายมาอีก นี่คือสิ่งที่เราจะต้อง พิจารณาให้ดี มือใหม่เริ่มต้นในการสร้างบ้านขาย ต้องหาทำเลลักษณะนี้ให้เจอ แล้วเราจะพัฒนาได้ง่ายได้เร็ว นะครับสุขภาพจิตเราก็จะดีด้วย สวัสดีพี่อู คุณวรุษหรือเปล่าครับศรีสะเกษสร้างบ้านทักทายทุกคนครับผม พามาเที่ยวนะครับบรรยากาศชิลๆสบายๆ โดยรวมประมาณนี้นะครับผมลองพิจารณาดูนะ รถผ่านสัญจรเรื่อยๆแต่ไม่ได้ พลุกพล่านมากไม่ได้วุ่นวาย เสียงไม่ได้ดังอะไร เหมาะสมกับการอยู่อาศัยสิ่งแวดล้อมดี นะครับ สองหลังจบดูแลลูกค้าเพียงแค่2คนฉาบภายในแล้วนะครับวันนี้ เราก็จะมีการขั้นสแลนหน้างานของเรา ประมาณนั้นนะครับพี่โอแล้วก็ทุกท่าน เดี๋ยวพาป๋าบอสป๋าเบสไป ทานอาหารเย็นก่อนวันอาทิตย์ แป๊บเดียวจะ6 โมงอีกแล้วนะเนี่ย แต่ว่า อากาศยังปลอดโปร่งอยู่ครับในวันนี้ อากาศยังปลอดโปร่งอยู่แต่ที่จริงอ่ะมันถือว่าเย็นพอสมควรแล้ว โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกๆคนแล้วเจอกัน พี่อู๋บอกว่ากว้างใหญ่มากๆระยะที่จอดรถพี่อู๋ เรากันประตูไว้ประมาณ5 เมตรแต่มันมีจุดแหลมด้านหน้าตรงนี้ที่สามารถใช้ประโยชน์ได้อีกโอ้โหเหลือเฟือเลย โอเคนะครับแล้วเจอกันในไลฟ์ต่อไป